สวัสดีครับอันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมละจ้ามาวันนี้ทุนห้าร้อยครับเอ้ยทุนห้าพันครับผมโอ้ยหยอกหยอกครับผมมาเปิดหัวมาก็หยอกหยอกกันไปก่อนละกันนะจ้ามาดูที่ดอกนี้ครับผมมาดอกนี้ใส่ไปเลยจะติ่งต่ำไปเลยเนาะครับเนาะมา จัดไปครับผมห้าพันครับผมมืดไม่มืดมือครับผมเปิดแรก เปิดแรกยังไงครับผมสองสามเอ้ยห้าสามเอียวจัดมาพ่อแม่พี่น้องเศษเฮ้าครับผมแบบนี้เศษเฮ้าครับผมมา
หนึ่ง สาม ห้า
จัดกันต่อยาวๆเลยละกันนะผมอย่าไปหยองกับมันครับผมเจ้าไฮโลไทยนี่ครับผมหยองบ่ได้ครับผมหยองบ่ได้หยองแล้วเป็นอื่นครับผมมา จัดเข้าไปครับผมแบบนี้ครับสามพันเนาะเต็งต่ำไปก่อนเลยครับห้าพันแล้วก็ป๋าเบ็ดไปหนึ่งพันครับผมมาไหลไปเลยครับสองสามสี่ครับผมเนาะ มาเน้นๆครับผมเน้นๆครับผมมาเน้นๆครับผมดอกนี่สองสามสี่เน้นๆกันเลยจ้า ขอหน่อยละกันอาสี่มางามๆแล้วแบบนี้ยังไงครับโอ้โหสี่สามเอี่ยวได้อยู่ทุกคนอ่ะ
หนึ่ง สาม
จัดไปครับสวยงาม่พระรามแปดอยู่ทุกคนเลย
สี
บ่ธรรมดาละจัดมาที่หมื่นเก่าครับผมหมื่นเก่าครับผมทุนห้าพันครับผม อ่ะแบบนี้ก็ต้องจัดกันต่อยาวๆแล้วกันนะจ๊ะย่อมบ่ได้อีหลีว่าดอกนี้ครับผมมาเต็งต่ำไปเลยละกันนะจ๊ะดอกนี้ครับผมมันย่อมบ่ได้วะ ซัดเขาให้เลยละกันนะจ๊ะแบบนี้ซัดเขาให้ไปเลยจะสี่พันห้าพันครับผมมา มืดไม่มืดมือครับผมสุดปอกสุดเปลือกสี่อีกแล้วครับผมโอ้โห
สาม
หกสี่สามจัด่ไปจะโดนแดกดิจ้าแบบนี้รอไอราแบบนี้ก็โดนแดกไปจ้า
สี หก
เสียดายแห้งเนาะทุกคนเนาะเอาจัดไปครับผมมา ขออีกสักเปิดแล้วกันเปิดนี้ขอแบบเน้นเลยละกันนะจ๊ะทุกคนเนาะตอนนี้กำไรมี เก้าพัน ครับย่อมมาได้ครับผมลงต่ำครับผมหนึ่ง สอง สามเข้าให้เลยจ้าแบบนี้ครับเต่งต่ำไป ห้าพัน แล้วก็หนึ่ง สอง สามไปเลยจ้าสาดไปเลยครับผมสาดไปเต็มคาราเบลนี่ละจ้า มาดูกันจะเป็นไดมันเป็นไดดอกนี้ครับเอามาแล้วยังไงสองโอ้โหสองสามสี่ว่ะทุกคนเอาเรื่องครับผมมามีโบนัส่คูณสิบด้วย
สอง สาม สี
เป็นไดครับผมสองหมื่นเก้าครับผมกำไรเน้นๆครับผมกำไรเน้นๆเขาอะไรวะสองหมื่นสี่เนาะโอ้โหบ่ธรรมดาว่ะทุกคนอาจารย์ไปครับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปที่สองหมื่นเก้าแล้วจะมีกำไรหนักขนาดนี้กับว่าอยู่ครับผมเนาะขอตัวลากันก่อนเลยแล้วกันนะผมขอบคุณครับ